พ้นยูเทิร์นไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับ พอดีผมต้องเปิดแฟลชตอนกลางคืนนะครับ กล้องอาจจะสั่นไปนิดนึงนะครับ ก็อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับพี่นำรถตู้หัวจรวดนะครับ มาติดตั้งพวงมาลัย power ระบบไฟฟ้ากับผม คันนี้เป็นคันที่2แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ คันนี้เป็นยังไงบ้างครับ การใช้งาน
ก็เอาคันแรกก่อนคันแรกนี่ถือว่าประสบความสำเร็จ ทุกด้านเลยทั้งทางขรุขระทางเรียบ ผ่านนะครับ
ฮะ
ก็ยิ่งมาเจอความไว้วางใจคันแรกก็เลยต้องคันนี้ก็เลยต้องตามมาครับ
ครับผมคันนี้คันที่2
เพราะว่า
รถของพี่เนี่ยนั่งแล้วยางบวมดึงดึงดึงช่วงล่างไม่ค่อยดี
ยางบวม ครับ
เดี๋ยวลองโชว์ให้ดูหน่อยนะฮะเดี๋ยวรอรถว่างๆก็ได้ครับ
ครับ
นะฮะ คันนี้มันดีกว่าคันที่แล้วอีกใช่ไหมครับ
มันเหมือนค่อนข้างจะเบากว่านิดนึง
แล้วเวลาขับทางตรงล่ะครับ
ไม่มีปัญหาเลยครับ
พี่เดี๋ยวยูเทิร์นแล้วพี่ปล่อยมือเลยนะครับส่งคันเร่งหน่อยปล่อยมือเลย
ครับผม สบายมากครับตรงแล้ว
นะฮะนี่ขนาดเร่งคันเร่งเบาๆนะก่อนที่จะมาเป็นยังไงบ้างครับเวลาจอดเวลาเลี้ยว เป็นยังไงครับ
คุยไม่ได้ครับต้องโหน
ผล
สองมือต้องโหนอย่างเดียวแล้ว
นะฮะ
ยิ่งมีผู้โดยสารเราเลิกคุยเลย
ครับ
รถต้องเคลื่อนตัวอย่างเดียวครับ
ครับตอนนี้นี่น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับพี่
มันอาการมันคือ ความรู้สึกมันเหมือนกับพวงมาลัย power ที่มันเป็นเหล็กอะครับแต่ว่ามันจะนุ่มกว่ามันไม่ดิ้นขึ้นพวงมาลัย
ครับ อ๋อนะครับ
เวลาเจอ ไอ้พวก คลื่นหรือสิ่งกีดขวาง
โอเคโดยรวมแล้วคื
ค่อนข้างจะนิ่งนิ่ง
อถูกใจนะครับ
โอ้โหเยี่ยมครับต้องมีคันที่สามที่สี่
<laughs> ยินดีครับพี่มาได้เลยครับ
ครับผม
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ